เรียกได้ว่าหลายคนค่ะคงจะทราบกันดีว่าทางด้านคุณแอฟทักษอรแล้วก็คุณสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ได้เลิกลากันไปเป็นระยะเวลานานแล้วค่ะ แต่ว่าทั้งคู่ค่ะก็ยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องปีใหม่ค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านคุณสงกรานต์นะคะ ก็ได้ออกมาเอ่ยปากชมอดีตภรรยาอย่างคุณแอฟทักษอรนะคะว่าทำหน้าที่แม่ได้ดีมากเลี้ยงลูกสาวได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยงานนี้ค่ะทางด้านคุณสงกรานต์จะว่ายังไง เดี๋ยวเราไปชมจากข่าวนี้กันเลยค่ะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันค่ะทางด้านคุณสงกรานต์เตชะณรงค์แล้วก็คุณแอฟทักษอรค่ะ ได้เลิกลากันไปเป็นระยะเวลานานแล้วค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ก็สามารถกลับมาร่วมเฟรมหรือว่าสามารถเจอกันได้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆระหว่างคุณแอฟทักษอรแล้วก็คุณสงกรานต์เลยค่ะ และทางด้านคุณแอฟทักษอรเองนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเธอก็ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวของอดีตสามีอย่างคุณสงกรานต์ค่ะ เพราะว่าทางด้านคุณแอฟทักษอรเองค่ะ ก็มักจะพาลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ค่ะ ไปเยี่ยมคุณปู่ไพวงศ์แล้วก็คุณย่าพัสลาที่บ้านเตชะณรงค์อยู่บ่อยครั้งค่ะ รวมถึงในวันเทศกาลสำคัญๆนะคะ คุณแอฟทักษอรเองก็จะเดินทางไปไหว้คุณปู่แล้วก็คุณย่าที่บ้านด้วยค่ะทำให้น้องปีใหม่เองค่ะ ก็มีความสนิทสนมกับทางด้านครอบครัวของคุณพ่อด้วยค่ะล่าสุดค่ะทางด้านคุณสงกรานต์เตชะณรงค์นะคะ ก็ได้ไปออกรายการซุปตาพาตะลุยค่ะ ที่มีทางด้านคุณนิกกี้ณฉัตรค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการด้วยค่ะ และช่วงหนึ่งของรายการค่ะ ทางด้านคุณนิกกี้ก็ได้ถามความสัมพันธ์กับลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ค่ะ ว่าสนิทสนมกันมากแค่ไหน และทางด้านคุณสงกรานต์เองนะคะ ก็ได้มีการเอ่ยปากชมอดีตภรรยาอย่างคุณแอฟทักษอรด้วยค่ะ โดยทางด้านคุณนิกกี้ค่ะ ก็ได้บอกกับคุณสงกรานต์ว่าพี่ก็ดูติดลูกเหมือนกันนะ เห็นตอนพักถ่ายรายการก็ FaceTime หาลูกตลอด และทางด้านคุณสงกรานต์ก็ตอบกลับมาค่ะว่าใช่จะ10ขวบแล้วเร็วมาก และเมื่อทางด้านคุณนิกกี้ถามค่ะว่าเขาอ้อนพ่อไหมคุณสงกรานต์ก็บอกว่าแล้วแต่จังหวะแต่ส่วนมากจะออกแนวกวนพ่อมากกว่า และเมื่อทางด้านคุณนิกกี้ค่ะถามว่าคุณสงกรานต์เป็นคุณพ่อที่ spoil ลูกไหมคุณสงกรานต์ก็ตอบว่าไม่ถึงขนาดนั้นเขาเป็นเด็กน่ารักอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นเด็กงอแง แม่เขา train มาดีมาก พูดด้วยเหตุผลเลยเขาเข้าใจหมด พาไปเดินห้างก็ไม่เคยร้องขอของอะไรเลยแถมงานนี้ค่ะคุณสงกรานต์นะคะ ยังแอบเมาส์ลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ด้วยค่ะว่า อย่างตอนคริสต์มาสผมถามเขาอยากได้อะไร เขาก็บอกแล้วแต่ป๊าป๊าได้เลย ปีใหม่ได้หมด ผมก็เลยบอกไปว่างั้นเดี๋ยวป๊าป๊าซื้อหนังสือเรียนให้นะ เขาก็เลยบอกว่ายกเว้นอันนี้อันนึงแล้วกัน เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่นะคะ คุณสงกรานต์แล้วก็คุณแอฟทักษอรนั้นจะเลิกลากันไปค่ะ แต่ก็ยังมีมิตรภาพที่ดีให้แก่กันอยู่ค่ะ